สวัสดีจ้า อ่ายายนงรื้อบ้านข้างบนเสร็จแล้วจ้า ข้างบนที่เป็นไม้นะคะเสร็จแล้วเหลือเหลือแต่ข้างล่างที่เป็นปูนจ้ะ นี่จ้ะ ไม้ นี่ค่ะ ไม้ ไม้ข้างบน ยายนงจะไปเก็บ พูนค่ะทางหลังบ้านจะ ทำที่เก็บไม้ ค่ะ ข้างบนเสร็จแล้วค่ะ เหลือเฉพาะด้านล่าง นี่ค่ะข้างบนเสร็จแล้ว ค่ะข้างบน เหลือปูนก็จะเอารถ ยายนงก็จะไปเอารถแมคโคร ยายนงจะไปเอารถแมคโคร มา มาทุบนะคะ แมคเอารถแมคโครมาขุดเสาออก ค่ะ จะไปเอา จะไปเอารถแมคโคร มาขุดนี่ค่ะ มาขุดเสามาทุบปูนข้างล่างนะ เดี๋ยวยายนงพาไปเบิ่ง ยายนงจะพาไปเบิ่งหม่องเพิ่น เก็บ เก็บไม้ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายนงพาไปเบิ่งนะ อืม มาเลี้ยวเบิ่งทางนี้ค่ะก็เหลือเยอะอยู่ข้างล่าง ตาแว่น รับโทรศัพท์แป๊บนึง เดี๋ยว ยายนงพามาเบิ่ง ตรง รับแป๊บนึงรับค่อยแป๊บนึง นี่ค่ะยายนงจะพามาเบิ่ง ที่เก็บไม้ค่ะ ไอ้น้องก็ ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้นี่ เป็นที่เก็บไม้ เก็บไม้ด้านบนมาวางตรงนี้ค่ะ อันยังอันยัง ฮะ แม่ยังก่อน โอ้โอ้เดี๋ยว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 บอกว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวยายน้องโทรกลับ เดี๋ยวเพิ่นติดเดี๋ยวยายสิโทรกลับติดธุระบอกเพิ่นเนี่ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายโทรกลับ นี่ค่ะ เป็นหม่องเก็บไม้ เออเออ
ตีทางนั้นพวกมาตีทางนั้นทางนี้เข้าไปอีก
อันนี้ค่ะ อีก นี่ส่วนหนึ่งที่เก็บมาแล้วค่ะ
พอพอพอ ตีดอกก่อนนะ
ไม่เขามันบ่ดูดตะปูมันบ่มีรถยางเลยไม่ไม่เก่ามันดูดตะปู
บ่ตียากติ
ดีง่ายแต่มันบ่อยู่
ตีดอกนี้ละ
โอ้ตีง่ายแต่มันบ่อยู่มันบ่ดูด อ๋อ อ๋อมันตะปูมันบ่จับตะปู
จอบล่าง
อ๋อไม้เก่าบ่จับตะปูค่ะอันนี้คือ เก็บ เก็บไม้ค่ะ
ตัวคุณนั่น
มันสิเก็บหมดบ่นอนนี่เนาะ เฮ้ยน่ะ เก็บหมดบ่เหรอฮะ
บ่ขึ้นแตะเสา
บ่เอาขึ้นแต่เสา <laughs> มันเอาขึ้นหมดเลยเนาะ เออดีดีมันมันสูงมันสิวิดปวกอยู่บัดที่นี่
มื้อนั้นเขาขึ้นให้อยู่
ฮะ
แต่ว่าเสาสิเลี้ยงเลี้ยง
โอ้เสาเสาก็เอาอันเอาอันนั้นมาห้องเอาเนาะ
นั่น นั่นแหล้วตัวรอมันมันห้องแล้ว
เออแมนแมนนี่ปวกจะบ่ได้ขึ้น
มันกินไม่ดอกเสาน่ะ
แม่ <laughs> เตี้ยมันหมดมันกินแล้วเตี้ยนี่คือนี่จ้ะ
มันไม่หมดกินแล้วเสา กินบ่เขาแล้ว
มึงย้ายเก็บไม้ไว้
แกไม่ เก่ามันบ่กิน
ลื้อลงมาแล้วก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ค่ะ ที่เก็บไม้ข้างบนนี่ เอาเห็ดเสาปูนข้างล่างบ่บ่ให้มันกินเนาะ บ่ให้มันกินไม้
คนนึงจับไปคนนึงตีกัน
อืม ว่ามันจะเลี้ยงมื้อนี้บ่แม่นเนาะ
โอ้ย
ส่วนไอ้อันนี้ก็มื้ออื่นกับ มื้ออีกสองมื้อเนาะ
สองมือพุ่นละ
อีกสองมื้อจ้ะอีกสองมื้อมันหลายมันกองเต็มอยู่หน้าบ้าน
มันบ่เฮ็ด
เอาถ้าแม่นถ้าบ่ได้เฮ็ดอันนี้ก็ขน
เออมันก็เลี้ยวเนี่ย
ขนไว้ขนไว้ก็แล้วเนาะ อ่ายายพาน้องยายน้องพาเบิ่งสำนีก่อนสวัสดีจ้า